พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศสนามฟุตบอลในไทยลีก สอง ที่สนามกีฬาจังหวัดมหาสารคาม บ้านของปูม่วงมหาการมหาสารคาม เอส บี ที สนามเล็กอันดับ สอง ของลีก แต่มีแฟนบอลเข้าชมมากที่สุดอันดับ สอง ตามหลังแค่ชลบุรี เอฟ ซี เราจะชวนทุกคนไปรู้จักสนามแห่งนี้ในมุมที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องและเคาะหน้าจอ สอง ครั้ง ถ้าคุณคือแฟนบอลตัวจริงครับ รู้หรือไม่สนามแห่งนี้มีความจุ สามพัน ที่นั่งเล็กเป็นอันดับ สอง ของลีก แต่กลับรองรับแฟนบอลตลอดทั้งฤดูกาลได้ถึง สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน มากเป็นอันดับ สอง ของไทยลีก สอง เป็นรองแค่ชลบุรี เอฟ ซี เท่านั้นครับ โดยนัดที่มีผู้ชมมากที่สุดเมื่อเจอกับชลบุรี เอฟ ซี มีผู้ชม สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ปูม่วงมหาการเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ด้วยค่าเฉลี่ยที่มีแฟนบอลเข้าสนาม สองพันหกสิบ คนต่อนัด แสดงให้เห็นถึงพลังของแฟนบอลมหาสารคามที่ไม่ว่าทีมอยู่ในช่วงเวลาไหน ก็พร้อมมาเป็นแรงสนับสนุนอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ฟอร์มของปูม่วงมหาการเมื่อเล่นในบ้านแบ่งออกเป็น สอง ช่วงอย่างชัดเจนครับ เลกแรกทีมเล่นได้อย่างสุดยอดชนะ เจ็ด แพ้เพียง หนึ่ง แต่เลกที่ สอง ทำแต้มหลุดมือไปเยอะชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สาม แต่เสน่ห์ของสนามแห่งนี้แม้จะมีขนาดเล็กแต่บรรยากาศเข้มข้นและคึกคักทำให้สนามแห่งนี้จึงเป็นหนึ่งในสนามที่มีบรรยากาศดีที่สุดในไทยลีก สอง แล้วคุณล่ะเคยมาดูบอลที่สนามแห่งนี้แล้วหรือยังรอชมสนามถัดไปกับสนุกสนาม T สอง